สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับรายการ PlayfulRide นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Kawasaki H2 Series
H2 Series นะครับพวกตระกูล
นะครับ
Supercharge นั่นเอง เราได้ตัว test มาก็จริงๆทั้งหมด 3 รุ่นนะครับในตระกูล Supercharge นะครับ
ครับผม
ก็จะมี Ninja H2 นะครับ
ครับ
Ninja H2 SX SE นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Z H2
ใช่ครับ
นะครับ เรามาพูดถึง 2 รุ่นนี้เพราะจริงๆเนี่ยมันอยู่ใน class sport เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตแท้ๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นลักษณะ sport touring นะครับ เผื่อใครที่สนใจเนี่ยอยากรู้ feeling ว่าเวลาที่ขี่เนี่ยสองรุ่นนี้มันแตกต่างยังไง เพราะดูสเปคอาจจะรู้สึกว่ามันใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ
ครับ
อาจจะแตกต่างแค่ภายนอก ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไงครับ พอลองขี่ดูแล้ว
ไม่ คนละโลกครับ มันคือคนสองคนที่มีบุคลิกที่แตกต่างกันนะครับโดยที่แค่รู้สึกว่าข้างในคือเป็นคนเหมือนกัน
คนละโลก ครับ ครับ
ก็คือมีเครื่องเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ภายนอกไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมกระทั่งถึง feeling การขับขี่ด้วยที่ไม่เหมือนกันนะครับ
อยากพูดถึงเบื้องต้นว่าไอ้2ตัวนี้นะครับมันแตกต่างจากพวกเครื่องที่ไม่มี supercharge ยังไงก่อนนะครับของคาวาเพราะเราก็เคยขี่มากันหลายตัวเนาะมันต่างจากเครื่อง NA หรือเครื่องไม่มีระบบอัดอากาศตรงที่หลักๆที่เห็นจะชัดคืออัตราเร่ง
ครับผม
นะครับอัตราเร่งเนี่ยในรถ NA ปกติเวลาที่เราขี่นะครับเครื่องสี่สูบเรียงในคลาสพันเนี่ยต่อให้เป็นคลาสพันเนี่ยมันแรงก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเดินคันเร่งจากรอบสักประมาณรอบต้นๆมา
ครับ
2,000 ถึง 3,000 เนี่ยไปเราจะรู้สึกว่ามีอาการรอรอบนิดนึงนะครับแล้วมันจะไปมีกำลังรุนแรงก็คือรอบกลางไปถึงรอบปลายนี่คือเอกลักษณ์ของเครื่อง4สูบทั่วไปนะครับแต่พอมาเป็น
ครับผม
supercharge เนี่ย คือเห็นได้ชัดเลยว่ารอบพูดง่าย 3,000 ขึ้นไปเนี่ยเดินคันเร่งปุ๊บนะครับ โลกเปลี่ยนทันที นะครับวาร์ปมันจะมานะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับตัวนี้วาร์ปแรงมากนะครับก็คืออัตราเร่งมันคือถ้าเห็นเป็นกราฟเนี่ยกราฟคือพุ่งขึ้นชันอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับมาต่อเนื่องนะครับมาไม่หยุดนะครับจนกว่าจะหมดสุดเกียร์ นะครับคือในย่านรอบประมาณสัก 7-8 พันเนี่ยคือถือว่าน่ากลัวแล้วนะเพราะว่าร
น่ากลัวเริ่มน่ากลัว
ถมันรุนแรงมากนะครับ
ครับผม
รถมันรุนแรงมากในเครื่อง supercharge เนี่ยนี่คือข้อแตกต่างเลยครับระหว่างเครื่อง NA อย่างตัวนี้ถ้าเทียบกับ Ninja พันนะครับ feeling หน้าตาคล้ายๆกันแต่ feeling ขี่คนละเรื่องเลยโดยเฉพาะเครื่องยนต์
ใช่ครับ
นะครับมานิ่มแต่เร็วแรงแล้วก็มาหนัก นะครับมาหนักมากๆก็เลย อยากพูดถึงว่ามันแตกต่างยังไงก่อนนะครับ
แล้วมันต่างยังไงกับคันนี้ครับพี่เรื่องอัตราเร่ง
คืออัตราเร่งของตัว SX เนี่ยนะครับ
ครับผม
มันจะมาแบบนิ่มๆคือถ้ายิ่งขี่ในรอบต่ำๆเนี่ยเราจะรู้สึกคล้ายๆนินจาพันแต่มีแรงมากกว่า
ครับ
นะครับแต่ เวลาที่เราต้องการกำลังนะครับก็คือ 3,000 รอบนะครับ 4,000 รอบเนี่ยแล้วเดินคันเร่งนะครับ มันจะแทบไม่มีอาการรอรอบเลยนะครับเปิดปุ๊บโหรอบจะกวาดทันทีแล้วคือ feeling มาคือมันมาหนัก
ครับ
มาหนักคือดึงแรงนะครับดึงแรง feeling จะพุ่งไปทันทีจะรู้สึกว่าแตกต่างกัน2คันคือขี่แล้วจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่คุมคันเร่งยากจนเกินไปเหมือนกับคันนี้
ครับผม
นะครับถ้าในลักษณะการขี่แบบ touring ชิลๆ
อืม
คือดูวิวนะครับแล้วก็เดินคันเร่งไปนะครับขี่เจอทาง
ครับ
เปียกบ้างอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะ
อืม
control ง่ายกว่าเยอะ
ในเรื่องของช่วงล่างผมเห็นตัว H2 เนี่ยมันคือรถสปอร์ตแท้ๆเนี่ย
ครับ ครับ
เวลามาใช้บนถนนมันเกาะถนนไหมพี่มันแบบมันสู้กับถนนเมืองไทยได้หรือเปล่าพี่
ช่วงล่างนะครับแต่ต้องบอกก่อนต้องบอกลืมบอกไปนะครับก็ตัวนี้นะครับมันเป็นเวอร์ชั่นตัวแรก
อืม ครับ
ปี 2015 นะครับ
อืม
เพราะว่าเวอร์ชั่นล่าสุดที่ไปดูสเปคมานะก็คือปี
ครับ
2019-2020 เนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันได้ปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับช่วงล่าง
อืม
Öhlins นะครับระบบเบรกก็น่าจะเปลี่ยนนะครับเกียร์นะครับเกียร์เป็นใช้
ครับ
dog gearbox แล้วนะครับเหมือน
อืม
คืองัดขึ้นไม่ต้องใช้ quickshift
โอ้
งัดขึ้นไม่ต้องใช้ quickshift นะครับงัดลงมี
อืม
blipping ให้
อืม
นะครับใช้ gearbox เหมือนพวกรถแข่งอะนะครับ
ครับผม
คือถ้าพวกเล่นรถยนต์จะรู้ว่า dog gearbox เนี่ยมันเป็นระบบกลไกที่สามารถงัดเกียร์
ครับ
ได้โดยไม่ต้องบีบคลัตช์นะครับก็มีเพิ่มเข้ามาหลายจุดนะครับตัวนี้
อืม
feeling ช่วงล่างนะครับที่ขี่ดูมันออกไปทางนี้คือถ้าเป็นสปอร์ตอย่าง ZX10 นะครับกับรถ
อืม ครับ
sport touring อย่าง ZX14 นะครับตัวนี้จะ feeling ค่อนไปทาง ZX14 มากกว่าคือลักษณะของ
อืม
sport touring
ครับ
แข็งนะครับแต่ไม่แข็งมากไม่แข็งขนาดว่าเจอหลุมเจออะไรแล้วแบบกระแทกแบบไปถึงไส้ติ่งอย่างนั้นนะครับ
<chuckles>
มันไม่แข็งขนาดนั้นนะครับคือสามารถขี่เร็วบนถนนได้โอเคนะไม่ต้องกังวลมากนะครับว่ามันจะแข็งจนเกินไปนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนตัวนี้เองนะครับคือ feeling เหมือนนินจาพันเลยก็คือ sport touring แท้ๆนะครับช่วงล่างผมเจอหลุมเจอเนินแบบไม่สูงมากเนี่ยลูดไปได้เลยนะครับสบายแล้วก็
อืม อืม
รู้สึก feeling ของพวก damping ความหนืดมันเนี่ยเซตมาสำหรับ มีคนซ้อนได้ด้วย
ผมว่าอันนี้มันเหมาะกับการเดินทางซะมากกว่านะครับ
ใช่เดินทางแล้วมีคนซ้อน
ใช่เพราะว่าจากที่ลองมาเนี่ยเวลาเราเจอทางที่ขรุขระเนาะ
ครับ
เราลูดเนี่ยสองคันนี้แตกต่างกันแบบชัดเจนนะครับตัวเนี้ย
ใช่
SX เนี่ยจะนุ่มนะครับลูดไปแทบไม่รู้สึกเลย
นิ่มๆ
นิ่มๆนะครับแต่ก็ยังคงความสปอร์ตของมันอยู่นะครับในจังหวะโค้งหรือว่าจังหวะที่ทำความเร็วเนี่ยรถก็ยังเกาะกับถนนได้อย่างดี
แต่มันเลี้ยวได้ดีนะ
ครับผม
คืออันนี้คือผมชอบเลยนะครับในตระกูลนี้แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นรถ
อืม
ตัวแพงนะครับ
ครับผม
อยู่ในคลาสต้นๆของตัวคาวาเขา
ครับ
คือช่วงล่างเซตออกมาได้แบบลงตัวมากนะครับขนาดตัวนี้
อืม
sport touring เนี่ยลองเลี้ยวโค้งเร็วๆหน่อยนะครับก็รถมีอาการแบบนิ่งมากนะครับแทบไม่มีอาการย้วยหรือไม่มีอาการสะบัดเลยนะครับ
อืม อืม
ผมว่าทำมาได้โอเคมากเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆอยากให้คาวานะครับคงมาตรฐานช่วงล่างแบบนี้ไว้นะ
อืม
ในรถทุกคลาสนี่จะดีมากเลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า
ถ้าทำได้เหมือนกันนี้ผมว่าเทพเลยนะ
ใช่ ทำมาดีมากนะครับไม่มีอาการย้วยขนาดขี่ก็หลายสิบกิโลนะ
ครับ
ก็รถก็ยังไม่มีอาการเฟดของช่วงล่างเลยนะครับถือว่าช่วงล่างเขาให้มาในเกรดอันดับท็อปจริงๆนะครับสำหรับช่วงล่างติดรถนะผมว่าดีมาก
อืม ครับผม จะพอรถที่มีความแรงเงี้ย
ครับ
เบรกที่ให้มาเดิมๆนี่พอไหมพี่ผมดูสองคันนี้เบรกไม่เหมือนกันเลยนะ
เบรกคนละตัวนะครับตัวนี้จะให้เป็นของเบรกคาวามาเนาะแล้วก็ปั๊มบนจะเป็นนิสซินนะครับส่วนตัว
อ่า อ่า
Ninja H2 ก็เป็น Brembo บนล่างอยู่แล้ว
ครับ
คือแน่นอนนะครับ
feeling เป็นไงพี่ตอนเบรก
Feeling ที่เบรกนะครับ feeling ตัวของ H2 เนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะจิกเยอะ
อืม
จิกก็คือเวลาเริ่มแตะนะมันจะเริ่มมีอาการเริ่มเบรกในทันทีนะครับ
อืมครับผม
มีความคมของเบรกมากกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าระยะเบรกทำได้ดีนะครับ feeling ออกสปอร์ตส่วนตัวนี้นะครับ เบรกอยู่เหมือนกันแต่
ครับ
feeling มันจะนิ่ม
อืม
feeling มันจะนิ่มคือตอนที่เราเริ่มเบรกเนี่ยมันจะไม่มีอาการแบบหัวทิ่มในทันที มันจะค่อยๆ
ครับ
จาก0 1 2 3 4 5 ไปถึง100นะครับ
อืม
feeling มันจะ control ง่ายกว่า
ครับ
นะครับ แล้วก็นิ่มมือกว่านะครับคือ
อันนี้ด้วยความแรงของตัวรถที่ไม่ได้แรงเท่าตัว H2 ที่เป็น Ninja หรือเปล่าพี่เขาเลยลดสเปค
ใช่
ตัวระบบเบรกลงมา
ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ตัวด้วยประเภทรถด้วยผมว่าหลักๆเนาะคือถ้าเอาเบรกตัวนี้นะครับ
ครับ อืม
จิกระดับรถสปอร์ตเนี่ยมันจะทำให้เราบางทีมันขี่ยาก
ครับ อืม
เพราะบางทีเราขี่ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับบางทีเราเอานิ้ว
ครับ
tail brake เบาๆนะครับ
ครับ
เราไม่ต้องการให้มันหัวทิ่มแตะปุ๊บหัวทิ่มแตะปุ๊บหัวทิ่มเราต้องการให้แตะแล้วค่อยมีแรงเบรกน้อยๆเขาถึงได้ทำเบรกแบบลักษณะ
ครับ อืม
touring ออกมานะครับก็
อืม อันนั้นเบรกเดิมๆนี่ก็เหลือเฟือในการใช้งาน
ผมว่าเหมาะกับ เหลือเฟือนะครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าประสิทธิภาพการเบรกมันดีแหละแต่ด้วยโมเมนตัมและกำลังของรถเนี่ยมันสูงนะครับเพราะว่าเวลาเปิดทีไรเนี่ย
ครับ
คือมันพุ่งมาเร็ว พอมันเร็วโมเมนตัมก็เยอะแล้วน้ำหนักตัวรถมันเยอะนะครับมันก็เวลาที่เบรกเนี่ย
อืม ครับ
มาอาจจะต้องใช้กำลังเบรกค่อนข้างเยอะหน่อย เยอะกว่าปกติอยู่แล้ว
อืม แล้วสองคันนี้ถ้า ให้พี่ดูว่ามันเหมาะกับ ลูกค้าประเภทไหนพี่การใช้งานเอา Ninja H2 ก่อน
คือตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับพวก สายซิ่งนะ
ครับ
สายซิ่งแต่ถามว่าลงสนามได้ไหมลงได้ แต่คงไม่เหมาะกับขี่สนามแบบจริงจังนะครับคือ
อืม อาจจะต้องไปเซ็ตเพิ่มไหมครับพวกช่วงล่างอะไรอย่างนี้
เซตเพิ่มได้นะครับ แต่ว่ามันอย่างที่บอกมันด้วยฐานล้
อืม อ๋ออืม
อเองด้วยลักษณะตัวรถและด้วยน้ำหนักของมันนะครับ อาจจะ
ครับ
พลิกรถไม่ดีเท่าพวกคลาส super sport หรือ superbike
อืมครับ
นะครับอย่างพวก Z10 ZX6 พวกนี้
นั่นคือเขาสนามโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ คือตัวเนี้ยถ้าเทียบกับคู่แข่งนะในตลาดอย่างพวกฮายานะครับหรือตัว
ครับ
คาวาเองที่ทำZ14ออกมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็ไม่อยู่ในคลาสนั้นอยู่ดีนะครับ มันจะขยับมาทางสปอร์ต
อืม ครับ
มันจะอยู่ระหว่างเนี่ย ระหว่างฮายานะครับ กับพวกตระกูล ZX
อืม
ZX10 อะไรพวกนี้สปอร์ตแท้ๆนะครับ
ครับ
คือเหมาะกับใครเหมาะกับพวกสายซิ่งแต่ชอบผมว่าหลักๆเขาออกแบบมาเพื่อถนนนะ
ครับ อืม
เพื่อถนนสำหรับเดินทาง เพราะว่าท่านั่งเนี่ยเราพูดเรื่องท่านั่งมานิดนึงนะครับ
ครับ
ท่านั่งเนี่ย มันเหมือนจะ นั่งยากและสปอร์ต แต่เวลานั่งจริงๆนะผมลองนั่งให้ดู อ่ะนะครับ คือตัวเบาะมันถือว่าเตี้ย
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันแคบ
ครับ
feeling ของเบาะดีมากนะครับ ก็คือ feeling ของเบาะมันจะแข็งๆหน่อย แล้วเวลาเรานั่งเนี่ยลักษณะท่านั่งมันไม่ก้มเหมือนพวก คลาส superbike ที่บางรุ่นเนี่ยนะครับบังคับให้หมอบไม่สามารถเหยียดตัวขึ้นมาได้เลย
ครับ ครับ
แต่พวก H2 นะครับ เราสามารถเนี่ยก้มไปนิดเดียวแล้วจับนะครับ
อืม
มันไม่ก้มมาก คือสามารถขี่ชิวๆได้นะครับ แล้วสามารถหมอบหลบลมได้ลักษณะนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จุดการวางขานะครับ จุดการวางขาเนี่ยมันไม่เอนไปด้านหลังมาก มากเท่าพวกสปอร์ตแท้ๆ
ครับผม
นะครับมันทำให้เราขี่สบายเวลาที่เราขึ้นมา เนี่ยนะขี่ชิวๆนั่งชิวๆได้นะครับเวลาก้มก็ ลักษณะนี้นะครับ มันออกแบบมาลักษณะ
คือ
touring
ผมดูนี่ถ้านั่งคล้ายๆ ZX10 เลยนะพี่
คล้ายๆแต่ว่า ZX10 จะดูสปอร์ตกว่า
อันนี้จะก้มไม่เท่า
ใช่ครับ
ครับผม ZX10 มันเหมาะสนามโดยตรง
ก็ไม่เท่า ใช่เหมาะสนามโดยตรง
อันนี้เหมาะเดินทางซะมากกว่าใช่ไหมพี่
ZX10 ตัวขานะครับจะพับไปทางด้านหลังนะครับตัวพักเขาจะวางเยอะมาทางด้านหลังเยอะกว่าเพื่อ
ครับ อืม
เหมาะกับการที่เรา หมอบขี่ตลอดเวลา
ครับ ครับผม
นะครับแต่ตัวเนี้ยมันออกเป็นลักษณะ touring เลยแล้วก็แฮนด์กว้างนะครับ
อืม ครับ
handling ง่ายคือเวลาเข็นเวลาขี่ช้าๆจะรู้สึกว่าแฮนด์มันหนักนิดนึงแต่เวลาขี่จริงเลี้ยวง่ายมากนะครับแล้วก็หน้านิ่ง
ครับ อืม
นะครับก็เขาถึงออกแบบมาแบบนี้
ครับ
เพราะหลายคนบางทีสมมุติมีโอกาสได้ลองในพื้นที่แคบๆนะครับหรือขี่ไม่เร็วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันหนักเลี้ยวยากหรือเปล่านะครับพอขี่ในชีวิตจริงๆนะครับเลี้ยวไม่ยากเลยนะครับขี่ซอกแซกขี่เลี้ยวง่ายมากนะครับมันไม่หนัก
อืม อืม
นะครับแล้วก็คล่องตัวแล้วข้อดีคือเราจะรู้สึกว่า balance ของรถน้ำหนักตัวรถมันอยู่ช่วงประมาณนี้
ครับ
นะครับ ด้านหลังมันจะเบามันทำให้รู้สึกรถมันเลี้ยวง่าย
ครับ
มันพลิกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ง่ายมาก
SX คันนี้แหละพี่
ชัดเจนเลยนะครับคนละเรื่องกับตัวนี้เลยนะครับถ้าชอบสาย touring นะครับ
เดินทางเป็นหลักนะ
มีคนซ้อนแน่ๆนะครับแม่บ้านไปด้วยแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่ให้ออกคนเดียวนะครับ
อืม ครับ
เผื่อติดกล่องด้วย
อืม
ติดกระเป๋าด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ชอบ feeling แบบ
รถดึงแรงๆนะ
หัวแถวบนถนนนะพูดง่ายๆนะครับหัวแถวบนถนนแต่นะครับยังชิลอยู่
อ่ะ หัวแถวหัวแถว ยังชิลอยู่
คืออยากซิ่งแต่ว่าอยากนั่งชิลๆอ่ะนะอยากนั่งแบบนี้
เหมือนเอานินจาพันไปตีบวกว่ะพี่
นินจาพันไปตีบวกนะครับ
ครับ
คือนินจาพันนะครับแต่ว่าแรงกว่านั้นนะครับคือเปิดคันเร่งเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะชูตลอดเวลานะครับ
อ่า ใครมาเล่นด้วยนี่พร้อมทุกคน
ใช่ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบเดินทางนะครับ
อืม
บางทีใช้ความเร็วบ้าง
ครับ
บางครั้งคราวแถมต้องการความสบายด้วยนะครับเพราะจริงๆท่านั่งมันไม่ได้ก้มมากนะ
อืม แต่ขี่ง่ายกว่า
แฮนด์ปีกนกที่ยกขึ้นมายกมาสูง
ขี่ง่ายด้วยคันเร่งด้วยท่านั่ง
ครับ ครับ
ครับด้วยแฮนด์
คันเร่งด้วยท่านั่งแล้วก็ลักษณะ
ครับ
ของถังของอะไรพวกนี้นะครับมันจะยกสูงกว่าตัว
อืม
H2
ครับ
ทำให้เรารู้สึกนั่งอยู่ในรถนะครับถ้าตัวนั้นจะรู้สึกนั่งอยู่ในรถมากกว่านะครับแล้วก็แขนตึงนะครับตัวเบาะเองก็ไม่ได้ทำมาแข็งเท่า H2
อืม ครับ อืม นี่เบาะรู้สึกนิ่มเยอะเลยนะพี่
นิ่มแล้วก็กว้างกว่า
นิ่มกว่านะครับ
ทำให้ support เวลาที่เราขี่ไกลๆนะครับหรือต้องการความสบายในระยะยาวนะครับหรือต้องการขี่ทั้งวันตัวนี้จะเหมาะกว่าตัวนี้ต้องการคนแบบสมมุติไปเชียงใหม่นะครับชูดจอดนะครับชูดจอดอย่างเงี้ยนะครับโอเคได้อยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับ
ครับ น่าจะครบถ้วนนะครับ
เผื่อใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถของ Kawasaki ในรุ่น
ครับ
H2 Series นะครับมีทุกๆมีหลายๆตัวนะครับทั้ง
ครับ
Z ทั้งตัว Ninja แล้วก็ตัว Touring ที่เป็น Sport Touring SX คันนี้นะครับก็คอมเมนต์ลองถามกันมาได้นะครับอยากดูเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราก็จะทำคลิปมา
เราจะ <coughs> หาข้อมูลมานะครับหรือข้อสงสัยหรือจะเป็น
ครับ
ถ้าเราได้ตัว Ninja H2 ตัวใหม่
ครับ
มาเนี่ยที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะระบบมันน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่า ไอ ตระกูล H ของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นรุ่นโชว์เทคโนโลยี
ครับ อืม
นะครับแม้แต่ระบบเกียร์ระบบ traction control ระบบ IMU นะครับสังเกตมี
ครับ
IMU ทุกคันก็คือมีเซ็นเซอร์นะครับ6แกน
อืม ครับ
วัดว่ารถอยู่ในตำแหน่งไหนเอียงเท่าไหร่พวกนี้
อืม
มันใส่มาแบบเต็มๆในทุกรุ่นของตระกูลนี้
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นรถโชว์เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับซึ่งมันถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
จัดมาขนาดนี้นะครับโชว์ฝีมือว่าง่ายโชว์ของ
ครับผม ถ้ามีโอกาสเราได้รีวิวกันอีกรอบนะ
ใช่ถ้ามีโอกาสจะได้รีวิวแน่นอน
โอเค โอเคไงวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ PlayFulRide ของเราทั้ง Channel YouTube แล้วก็ Facebook ของเรานะครับ Facebook Fanpage นะฮะก็ผมกับพี่นัทก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ